ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ 5 ราศีได้ดีเพราะปาก ดูดวงหมอเค้ก เปิดดวง 5 ราศีได้ดีเพราะปาก คำพูดพารวย ดูดวงวันนี้เช็คดวงไปกับหมอเค้ก ได้เปิดดวง 5 ราศีได้ดีเพราะปาก พูดดีเรียกทรัพย์ คำพูดพารวย ทั้ง 5 ราศีนี้เป็นราศีที่เกิดมาเพื่อปากดี แต่มักได้ดี เปิดไพ่ทำนายว่า ดวงช่วงนี้มักจะได้พูดบ่อยๆ ยิ่งพูด ยิ่งเจรจา มีแต่คนเชื่อถือ ได้โชคมาแบบฟลุกๆ แถมยังมีเสน่ห์ด้านการพูด ปากเรียกเงิน ใครคิดจะเถียงหรือมีเรื่องให้หยุด เพราะราศีนี้เขาเถียงใจขาดจนชนะ ส่วนจะเป็นราศีของใครกันบ้างนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ 1. ชาวราศีมังกร 2. ชาวราศีเมษ 3. ชาวราศีเมถุน 4. ชาวราศีพิจิก และ 5 ชาวราศีกันค่ะ ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง 100% ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอก หรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ